มอร์นิ่งยามเช้าครับพี่น้อง เมื่อวานฝนเม็ด เช้านี้ฝนหมอกครับ นะ หมอกลงหนามากครับพี่น้อง มืดตื้อๆ <coughs> จะมืดไปถึงไหนเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานฝนเม็ด เช้านี้ฝนหมอก กับบรรยากาศเช้าๆ ที่ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองนะครับ ก็ตามที่เห็นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพืชผักของเรานะครับ เข้าสัปดาห์ที่ 4 1 เดือนผ่านไปเป็นยังไงบ้าง อึ๊บ ประตูทางเข้านี่สุดยอดมาก อันนี้นี่สำคัญเลยนะครับ ผักชี หอมป้อมเนี่ย โดนฝนไม่ได้ ถ้าฝนมาเมื่อไหร่ระบายเปื่อยเมื่อนั้นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเช้านี้ต้องฉีดน้ำล้างให้หมดนะครับ เพราะแปลงผักนี่ก็ได้ประมาณ 3 อาทิตย์กว่าๆ แรกๆ เลยที่ปลูกก็คือพริกมะเขือนะครับ จะครบ 4 เดือนพอดีนะครับ 4 เดือนพอดี ไปดูความเจริญเติบโตของมัน ถั่วฝักยาวก็เริ่มโตแล้ว ยังไม่ได้ทำค้าง เดี๋ยวรอมันเลื้อยเมื่อไหร่ เริ่มจะเลื้อยแล้ว พริก ความเจริญเติบโตของมันก็ 4 เดือนนะครับ เอ้ย 4 เดือน 4 อาทิตย์ 1 เดือนผ่านไป ก็จะโตประมาณนี้ เริ่มมีกิ่งก้าน มีแตกนะครับ แตกยอด แตกกิ่งก้านแล้วครับ ฟื้นตัวได้แล้วครับ ส่วนตะไคร้ก็โอเค เริ่มออกมา เริ่มเขียวครับ ทุกอย่างในสวนผมเริ่มเขียว นี่ อันนี้คือพริกชี้ฟ้านะครับ เริ่มแตกกิ่งก้านสาขามาแล้ว เขียว สวยครับ ความเจริญเติบโตของมัน ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่รวดเร็วเหมือนปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่รวดเร็วเหมือนปุ๋ยเคมี แต่ก็ทำให้เราพอชื่นอกชื่นใจได้ครับพี่น้อง ความฝันของเกษตรกรก็คือปลูกพืชต้องหวังผลนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วมันตอบสนองเราด้วยความเขียวความอะไรพวกนี้ มันก็จะ ดูครับแถวนี้ แถวนี้เป็นมะเขือ นี่ครับ 1 เดือนผ่านไป แทงดอกแล้วครับพี่น้อง เห็นไหม นี่ ใช้เวลาไม่นานนะครับ หลังจากใส่ขี้ไก่ไปนะครับ ออกแล้วถ้ามันตั้งต้นตั้งตัวมันได้ พอมันขึ้นเรียงปุ๊บเนี่ยเราใส่ขี้ไก่เลยครับ ขี้ไก่ก็จะช่วยให้มันเร่งผลผลิตนะครับ ก็เหมือนเขาใส่ปุ๋ยเคมี สุดที่ต้องช่วยให้เพิ่มผลผลิตนะครับ เร่งให้มันเจริญเติบโตนะครับ เริ่มจะแทงดอกมาแล้วครับมะเขือครับ ต้นที่ยังแคระแกร็นก็แคระแกร็นอยู่นะครับเนี่ย ต้นพวกนี้ยังแคระแกร็นอยู่นะครับ ต้องเอาต้นที่แคระแกร็นก็แคระแกร็นครับ มันแล้วแต่ดินตรงแต่ละที่นะครับ ความสมบูรณ์มันไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนที่เป็นพุ่ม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  ต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวมันติดมากับขี้ไก่ครับ ผมเอาใส่ในหลุมตะไคร้ ตะไคร้โตไม่ทันต้นข้าวครับ ก็ไม่เป็นไรปล่อยไปครับ เอาละครับ อาทิตย์หน้านี่จะเริ่มปล่อยกบได้แล้วครับ มันมีที่หลบบังมาละ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะหาพันธุ์กบมาปล่อยครับ ตอนแรกต้องการพันธุ์กบนานะครับ กบนา ถ้ากบนาไม่มีก็ <coughs> สงสัยต้องใช้กบเลี้ยงนี่นะครับ ที่เขาเลี้ยงขายทั่วไปนะครับ กบเลี้ยงโตไว แต่เนื้อมันจะกินไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยแซ่บเหมือนกบนาเนาะ กบนาในเนื้อมันจะแน่น เนื้อมันจะหวานแน่น อ้าว มีผึ้งบินมาเกาะแขนผมครับพี่น้อง ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ เกาะได้แต่อย่าต่อยนะเว้ย ขอให้ร่ำขอให้รวย ทำมาค้าขึ้น พริกเริ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มนะครับ เริ่มมีความหวัง แต่ต้นนี้รู้สึกว่าไอ้แมลงเต่าทองจะกินเยอะไปหน่อย วันก่อนที่ผมลงไว้นะครับ แมลงเต่าทองนะครับ มาส่องตอนกลางคืนเจอผมถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ แมลงเต่าทอง เนี่ยถ้ามีกบมาปล่อยนะครับแจ่ม ตอนนี้หญ้าก็เริ่มเจริญงอกงามดีขึ้น <laughs> ความเจริญงอกงามของหญ้าดีกว่า เพราะเราใช้สปริงเกอร์ครับพอเปิดสปริงเกอร์ปุ๊บความชุ่มชื้นมันไปทั่วแผ่น นะทั่วสวนเราหญ้าก็ขึ้นเต็มที่ ส่วนตัวนี้เป็น หอมแดงนะครับหอมแดง หอมแดง ก็ออกกระจัดกระจายครับ ปลายใบไม้ ตามธรรมเนียมปล่อยไปครับไม่เป็นไร ไหม้ก็ปล่อยไหม้ไปเราไม่ได้กินใบมันเรากินหัว ขอให้หัวมัน ออกดีๆแล้วกันหัวใหญ่ๆ นี่ครับ ในแปลงผักชีก็ยังมี ไอ้ต้นมะเขือเทศนะครับ ต้นมะเขือเทศนี่จะติดมาตลอดนะครับต้นมะเขือเทศ ไม่รู้มันติดมาจากตรงไหนมัน พอหว่านไปแล้วมันก็ขึ้นมาครับ เดี๋ยวต้องฉีดน้ำล้างก่อนครับ ส่วนผักชีลาวนี่เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วครับพี่น้องไอ้ส่วนที่มัน เหลืองมันก็ตายไปนะครับเพราะว่าผมพ่นน้ำหมักชีวภาพเยอะไปครับ เหลืองทั้งแปลง แต่ตอนนี้เริ่มฟื้นฟูขึ้นมานะครับเพราะใช้ อะไรนะ น้ำหมักของ ที่มันเป็นด่างนะครับน้ำหมักที่มันเป็นด่างเป็นจืดรสจืด รางจืดครับรางจืดพี่น้อง ใช้รางจืดมาลดมัน ส่วนตัวนี้ก็โอ้โหเละตุ้มเป๊ะครับ พริก แล้วก็ มะละกอ ขึ้นช่ายโดนน้ำ ล้มหมดครับ ส่วนอันนี้ก็ นี่ หอมป้อมครับเริ่มติดแล้วครับ เมื่อวานไปตลาด ไปส่งป๋าซื้อพวกต้นพริกก้าพริกอะไรต่างๆนะครับ เขาแถม มาป้อมมาถุงหนึ่งครับเดี๋ยวมาปลูกครับ ส่วนแปลงนี้เป็นผักกาดหอม ผักกาดหอมนะครับ ผักกาดหอมผักกาดขาวครับ แล้วก็ปลายนั้นมี หอมป้อมนิดหน่อยนะครับส่วนริมนี้เป็นผักบุ้งครับผักบุ้งก็กำลังจะขึ้น โอเคครับพี่น้องฝากติดตามผลงานด้วยครับที่ บ้านสวนพอเพียงนะครับกับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงเดินตามรอยเท้าพ่อนะครับ ทางสายนี้ที่พ่อพาเดินนะครับ อยากให้พี่ๆน้องๆเกษตรกรทุกท่านหรือว่าวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับวัยรุ่นยุคใหม่ผันตัวมาทำเกษตรกันนะครับ เดี๋ยวนี้ความนิยม การทำเกษตรอินทรีย์หรือโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของพ่อหลวงของเราเริ่มนะครับ มันเริ่มมาหลายปีแล้วครับ แต่ว่าเริ่มจะมีผลงานมีชิ้นงานแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายเริ่มที่ว่ามีผลผลิตออกสู่ตลาดแล้วนะครับ เป็นความต้องการของตลาดนะครับเนาะ อยากให้ชาวไทยนะครับ ผันนะครับ เปลี่ยนจากเกษตรเคมีมาทำเกษตรอินทรีย์กันนะครับ นะ เปลี่ยนจากไร่นาที่เป็นผืนนาผืนเดียวนะครับ หรือไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังที่ทำพืชเชิงเดี่ยวนะครับ อยากให้กลับนะครับ คิดความคิดเสียใหม่นะครับ อย่าไปหลงกลนายทุนนะครับ ที่ขายปุ๋ยเคมีนะครับ อย่าไปหลงกลเขานะครับ ให้ทำตามศาสตร์พระราชาที่พ่อได้สอนไว้นะครับ พระองค์ท่านสอนให้คนไทย และทำเป็นตัวอย่างนะครับ ให้คนไทยได้ดูตลอดทั้งชีวิตของท่านนะครับ แต่คนไทยกลับนิ่งดูดายนะครับ ไม่สนใจนะครับ ไม่เอาไปปฏิบัติ ไม่เอาไปพัฒนา ไม่เอาไปทดลองนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มครับ เริ่มครับ จากเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ หรือวิทยาลัยคอกหมูของอาจารย์นะครับ ยักษ์นะครับ อาจารย์วิวัฒน์ ศยกำธรนะครับ ท่านได้ติดตามพระองค์ท่าน แล้วก็ได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาน้อมนำใช้เป็นที่แรกนะครับของประเทศไทย ก็คือวิทยาลัยคอกหมูนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปศึกษาแล้วก็ไปอบรมที่นั่นได้นะครับ อาจารย์เปิดอบรมนะครับ นะ เปิดอบรมให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ไปอยู่ที่นั่นค้างคืนที่นั่นนะครับ ไปเรียนรู้ที่นั่นนะครับ แล้วจะได้ประสบการณ์ แล้วเอาออกมาใช้ที่บ้านเกิดเมืองนอนของเรานะครับ นะ ช่วยๆ กันครับพี่น้องครับ เราจะอยู่รอดได้ก็เพราะเกษตรนะครับ เมืองไทยเป็นเมืองเกษตรนะครับ เกษตรกรรมนะครับ ไม่ใช่อุตสาหกรรมนะครับ อย่าหลงใหลเอาของฝรั่งเข้ามาให้มันมากนักนะครับ นะ ของฝรั่งมีได้ตามความเหมาะสมนะครับ แต่อยากให้อนุรักษ์ของคนไทยไว้มากกว่านะครับ พี่น้องครับ แหล่งอาหารที่เราผลิตได้ก็คือนี่แหละครับ พืชธัญญาหารที่บ้านเมืองเรา พื้นดินบ้านเราอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นผืนดินที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำนะครับ อยากให้พี่น้องพวกเราช่วยกันหันพลิกผันกลับมาทำเกษตรนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้ดังใจที่เราตั้งใจไว้นะครับ แต่ขอให้เราทำด้วยความตั้งใจแล้วเราจะมีพืชผักที่ปลอดสารเคมีนะครับ ร่างกายเราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้าไป โรคมะเร็งก็จะได้ลดน้อยถอยลงไปนะครับ ทุกวันนี้ที่โรคมะเร็งเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนทั่วโลกนะครับ ที่เป็นมะเร็งกันก็เพราะมาเกิดจากสารเคมีสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราช่วยกันรณรงค์ปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ นะครับ มีวิธีทำปุ๋ย วิธีทุกๆ อย่างครับ ที่วิทยาลัยคอกหมูนะครับ อยากให้ทุกๆ ท่านเข้าไปเยี่ยม เข้าไปชม เข้าไปอบรม ศึกษาหาความรู้นะครับ พระองค์ท่านตรัสไว้ว่ามนุษย์เราต้องมีสามการนะครับ หนึ่ง อุดมการณ์นะครับ อุดมการณ์ สอง ประสบการณ์ สาม วิชาการนะครับ ถ้าใครมีทั้งสามการนี้รับรองอยู่รอดแน่นอนครับพี่น้อง ไปศึกษาดูครับว่าสามการนี้สำคัญยังไง ที่วิทยาลัยคอกหมูครับ เช้านี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ของผมนะครับ ชื่อช่องเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ ที่มีหน้าโปรไฟล์เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเรานะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ